สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกติ่งตั่งสวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น4เส้นนี่นะคะ สวยๆง่ายๆแบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 40 cmรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 12 cmจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้น เส้นที่1จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้าน กดๆจับๆให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านอีกครั้ง กดๆจับๆให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วค่อยดึงริบบิ้นค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ เราจะจับกลีบให้แหลมนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนมานะ สังเกตง่ายๆนะคะตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นับมาเลยนะ1 2 3แบบนี้ เสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านในมาสานก่อนจับริบบิ้นลงมาตรงๆแบบนี้นะ ขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะของช่องที่3ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง จะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านยาวนะคะฝั่งด้านขวามือนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นของเขาเองเลยนะคะตรงฐานนะให้ริบบิ้นเข้ามาด้านในแบบนี้ก็ค่อยดึงริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นฝั่งนี้นะคะจะให้เสมอตรงฐานนะแบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะนี่นะคะหลังเส้นของเขาเองเลยนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะดูความสวยงามนะคะจะได้กลีบแบบนี้นะตัวกลีบนะคะจะพองให้มีช่องตรงกลางนะแบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความสวยงามกันอีกนิดนึง นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านยาวนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี้เลยนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง นี่นะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะแล้วแต่ชอบนะคะว่าเราจะตัดแบบไหนนะแล้วแต่ชอบกันเลยค่ะนี่นะคะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้นะนี่นะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะดูความสวยงามกันอีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกติ่งตั่งสีเขียวน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ